สวัสดีชาวไมเกรนทุกคน และคนที่คุณกำลังคิดว่าคุณเป็นไมเกรนหรือเปล่า เพราะคุณก็ปวดหัวมึนหัวตึงท้ายทอยเป็นมาตั้งนานแล้ว อาจจะเป็นหลากหลายเดือนหรือหลายปีแล้วก็ตาม โรคไมเกรนครับเป็นโรคที่แม้ไม่รุนแรงอะไร แต่ว่าถ้าไม่รักษามีโอกาสอนาคต อาจจะถึงขั้นพิการครึ่งซีกได้ เพราะภาวะแทรกซ้อนของไมเกรนครับสุดท้ายคืออาจจะมีภาวะเนื้อสมองตายและพิการครึ่งซีกครับโดยที่อาการปวดศีรษะของไมเกรนครับก็มักจะมีอาการปวดครึ่งซีกครับอาจจะเป็นปวดที่ตึงท้ายทอยครับมาที่ไหล่ก็ได้ มาที่ขมับก็ได้ หน้าผากก็ได้ เบ้าตาหรือสันจมูกก็ได้ครับหรือใครเป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะปวดครึ่งซีกได้ หรือบางคนไม่ปวดครับแต่มึนๆตึงๆทั้งหัวเลยครับแค่มึนๆท้ายทอย หัวไม่โล่ง หรือบางคนบ้านหมุนนิดหน่อยก็ได้ครับซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะมีสิ่งกระตุ้นคล้ายๆกันครับเช่นกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนกลิ่นอาหารทอดกลิ่นในตลาดกลิ่นบุหรี่แสงแดดจ้าๆเสียงดังๆหรือแม้กระทั่งอากาศที่ร้อนๆหรือหนาวจนเกินไปครับ และหมอไม้นะครับเชื่อแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็กำลังอยู่ระหว่างการรักษาอยู่ด้วยยากินฉุกเฉินเวลามีอาการปวดหรือยาชุดป้องกันเวลาคุณมีอาการมากกว่าสี่ครั้งต่อเดือนและกินยาอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความถี่ไมเกรนแต่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามีอาหารบางอย่างครับที่ช่วยลดความถี่การปวดไมเกรนได้โดยที่คุณก็ยังไม่ทราบครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับอาหารที่ชาวไมเกรนควรกินนะครับเพื่อลดความถี่การเป็นไมเกรนครับ โดยในอย่างแรกนะครับก็คือสารอาหารที่ชื่อว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ครับในทางการแพทย์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น นั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดพลังงานในร่างกายครับโดยเฉพาะอวัยวะที่ทำงานตลอดเวลาครับอย่างเช่นสมองครับคิดตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนนอนครับยังฝันอยู่ครับหัวใจครับที่ต้องเต้นตลอดเวลาครับแถมยังช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวหนังและช่วยชะลอรอยเหี่ยวย่นก่อนวัยอันควรครับและเหมาะสำหรับคนที่ต้องกินยาไขมันกลุ่มสแตตินครับเช่นซิมวาสแตตินอะทอวาสแตตินเป็นต้นครับ โดยจากงานวิจัยทางการแพทย์ครับพบว่าชาวไมเกรนทุกชนิดครับมักจะขาดโคเอนไซม์ คิว เท็น ในสมองครับและโคเอนไซม์ คิว เท็น นั้นคุณสามารถหาทานได้ในเนื้อวัวครับตับไตครับไข่ครับปลาแซลมอนปลาทูน่าและน้ำมันถั่วเหลืองครับ ในอย่างต่อมาครับคือแร่ธาตุแมกนีเซียมครับในทางการแพทย์เรารู้อยู่แล้วว่าแร่ธาตุตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในวงจรของพลังงานครับซึ่งเป็น cofactor ใน Krebs cycle ครับแล้วก็จะช่วยลดความเครียดแล้วก็ช่วยลดอาการของโรคซึมเศร้าครับและก็ช่วยเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแข็งแรงครับ และจากการเจาะเลือดผู้ป่วยไมเกรนหลายคนครับพบว่ามีแร่ธาตุในร่างกายที่ชื่อแมกนีเซียมลดต่ำกว่าคนปกติทั่วไปครับดังนั้นถ้าผู้ป่วยไมเกรนได้รับแร่ธาตุแมกนีเซียมที่พอเหมาะพอดีอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนั้นก็จะช่วยลดความถี่การเป็นไมเกรนได้ครับและแร่ธาตุตัวนี้นะครับมีเยอะอยู่ในผักใบเขียวเข้มครับเช่นบรอกโคลีผักตำลึงครับมีอยู่ในหอยในปลาเมล็ดธัญพืชครับ และในอย่างสุดท้ายนะครับก็คือวิตามิน บี สอง ครับหรือไรโบเฟลวินครับในคนปกตินั้นเนี่ยวิตามินตัวนี้จะช่วยในการบำรุงเส้นผมและเล็บครับในคนที่ผมหลุดร่วงง่ายขาดง่ายและก็คนที่เล็บมีปัญหาครับแต่ในคนที่เป็นไมเกรนนั้นเนี่ยงานวิจัยพบว่าจะช่วยลดความถี่การปวดไมเกรนได้อย่างดีครับและวิตามิน บี สอง นะครับมีเยอะอยู่ในไข่ตับไตถั่วนมนะครับเป็นต้นครับ ดังนั้นนะครับสำหรับชาวไมเกรนทุกคนที่ทานยาเป็นประจำหรืออาจจะทานนานๆทีนั้นอย่าลืมว่ายาไม่ใช่ทางเลือกเดียวสำหรับทุกอย่างของโรคไมเกรนครับยังมีอาหารที่มีประโยชน์และสารอาหารที่ครบถ้วนที่ผมได้กล่าวไปแล้วนั้นคุณสามารถเลือกทานได้เลยครับเพื่อช่วยลดความถี่การเป็นไมเกรนได้ แต่อย่าลืมนะครับ สารอาหารหลายอย่างที่คุณกินเพื่อบรรเทาอาการไมเกรนนั้นคุณต้องกินในปริมาณเยอะระดับหนึ่งเพื่อให้อาหารนั้นครบถ้วนที่เหมาะกับร่างกายคุณในการลดความถี่การเป็นไมเกรนแต่สำหรับใครที่ไม่มีเวลาครับผมมีของมาแนะนำครับเป็นวิตามินชื่อ Max Time ครับสำหรับชาวไมเกรนโดยตรงเป็นวิตามินที่หมอไม้เป็นคนพัฒนาสูตรขึ้นเองมีทั้งโคคิวเทนแมกนีเซียมและวิตามิน บี สอง ที่ครบถ้วนเหมาะกับชาวไมเกรนต่อหนึ่งวันครับหนึ่งกระปุกกินได้สามสิบวันวันละหนึ่งแคปซูลครับใครสนใจนะครับติดต่อใน inbox หมอไม้ได้เลยนะครับ